พระคาถาหัวใจอิติปิโส พระคาถาที่มีอานุภาพสูง มีพุทธานุภาพมาก พุทธคุณครอบคลุมในทุกด้าน สามารถนำไปใช้ได้ตามใจปรารถนา ความสำเร็จสมหวังจะเกิดแก่ท่านทุกประการ ทั้งทางด้านการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เรียกโชคเรียกลาภ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์พูนสุข ไม่อับไม่จน มั่งมีตลอดไป ท่านว่าวิเศษนักแล
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ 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 พระคาถาหัวใจอิติปิโสบทนี้ให้ท่านทั้งหลายสวดภาวนาเป็นประจำทุกค่ำเช้าจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีมีความสุขความเจริญในทุกๆด้านเป็นคาถาวิเศษที่ถอดมาจากพระคาถาอิติปิโส โดยแต่ละคำมีที่มาดังนี้ อะคืออรหังหมายถึงเป็นผู้ดับเพลิงทุกเพลิงกิเลสโดยสิ้นเชิงบทนี้ใช้ด้านกันไฟทั้งปวง สังคือสัมมาสัมพุทโธหมายถึงเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวพระองค์เองบทนี้ใช้เป็นตบะเดชะเสริมสร้างสง่าราศี วิคือวิชาจรณะสัมปันโนหมายถึงเป็นผู้พร้อมด้วยวิชาและจรณะบทนี้ใช้ในด้านโภคทรัพย์โชคลาภ สุคือสุขโตหมายถึงเป็นผู้ดำเนินไปได้ด้วยดีบทนี้ใช้ในด้านการเดินทางทั้งทางบกน้ำและอากาศ โลคือโลกวิทูหมายถึงเป็นผู้รู้อย่างแจ่มแจ้ง บทนี้ใช้ภาวนาเมื่อเข้าป่าหรือในที่มืด ปุคืออนุตตโรปุริสธรรมสารถี หมายถึงเป็นผู้ฝึกบุรุษ ผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า บทนี้ใช้ในทางมหาอำนาจตวาดผี สะคือสัทธาเทวมนุษย์สานัง หมายถึงเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบทนี้ใช้ในทางเมตตามหานิยม มนุษย์ทั้งหลาย สมณะและขุนนางต่างก็รักใคร่เอ็นดู พุคือพุทโธ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน บทนี้ใช้ภาวนาอารมณ์ทำให้ไม่ตกต่ำอับจน พระคือภควาติ หมายถึงเป็นผู้จำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ บทนี้ใช้ในทางป้องกันพยันอันตรายอันจะกระทำแก่เรา